โอเคจ้ะ ข้อน่าจะเป็นข้อที่ 2 เนาะส่วนที่มันเป็นerror ที่ครูบอกว่า error เออเหรออะ เนาะอ่ะโอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเปิดมาดู ข้อที่ 2 โอเคได้แล้ว ข้อที่ 2 เขาบอกว่าอะไร ข้อที่ 2 เขาบอกว่า in a copperhead snake, the venom flows from a single venom gland to a pair of hollow teeth. โอ้ง่าย ข้อนี้ง่าย ข้อนี้มีวิธีการทำง่ายมาก หาคำนามให้เจอ อ่ะเจอแล้ว in a snake ถูกไหม อ่ะ a ใช้ snake ถูกแล้วเนาะ อ่ะ โอเค แล้วก็ทำเป็นตัวดำเหมือนเดิม โอเค ทำเป็นตัวดำเหมือนเดิม The venom venom แปลว่าอะไรลูก พิษอะนะ พิษของงูเนี่ยนะ มันจะ flows มันจะไหลเวียน from จากไหน single venom glands to a pair of hollow teeth จะ ไหลเวียนจาก glands จากต่อม ใช่ไหมลูก ต่อมพิษ กี่ต่อมลูก a single หนึ่งต่อม ต่อมเดียวถูกไหมไปไหนลูก ไปยังฟันเขี้ยวของมันถูกปะหนึ่งคู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ดูง่ายมากเลยอ่ะ ข้อไหนผิด อ๋อ gland ผิด นอกนั้นถูกหมดเลยเนอะ เพราะอะไรทำไม gland ถึงผิด ก็บอกแล้วไงลูก a single venom gland เห็นไหม ง่ายๆ ไม่ยากเลย ลูกก็ทำแค่บอกว่าอันนี้ผิดตัดทิ้งถูกไหมเออ นะตัดทิ้งทำเป็นตัวแดงซะ ไม่เอาอะนะวิธีการทำโอเคนะ แค่นี้แหละง่ายๆ ไม่ยากเลย อ่ะ ต่อไป เอาข้อ 3 เลยไหม อ่ะ มาดูข้อ 3 นะ While ข้อนี้ยาวนิดนึงครูเอามาจากข้อสอบ SAT While humans and animals นะ share similar abilities to create memories and learn from experience, only humans have shown themselves capable to understand that others can have thoughts different from their own. ข้อนี้โจทย์ยาวยาวอ่านทีเป็นไง เหนื่อยมากเลยถ้าจะเปลี่ยนปอดใหม่ อ่ะ ง่ายๆ เห็น while ใช่ป่ะ ถ้าเห็นประโยคที่มันขึ้นต้นด้วย while ลูกต้องหาอะไรก่อน หาอะไรก่อนจ้าเออ หาคอมมาให้เจอ เจอแล้วว่า ตรงนี้ ใช่ไหมตรงนี้เนาะ อ่ะ เมื่อเจอแล้วทำไง เมื่อเจอแล้วก็จะเป็น ก็จะเป็นอะไรลูก while อ่านจนถึงตรงนี้นะ อ่านจนถึงตรงนี้ปุ๊บหนึ่งใจความแล้ว ขณะที่มนุษย์และสัตว์เนี่ยมีความสามารถสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันถูกไหม ขณะที่ก็น่าจะได้เนาะ while ตัวนี้แปลว่าขณะที่มนุษย์และสัตว์แชร์แปลว่า มีร่วมกัน มีความสามารถในการที่จะ create memories ในการที่จะสร้างความทรงจำและ learn เรียนรู้จากประสบการณ์ เป็นความสามารถที่ทั้งมนุษย์และสัตว์มีเหมือนกันนะแล้วแต่ว่ามันจะจำได้มากได้น้อยหรือได้นานแค่ไหนนะ only human นะ แต่อันนี้แต่หายไปนะแต่มันจะหายไป only humans นะ have ผันตาม humans ถูกแล้วไหมถูก have shown themselves capable to understand ไอ้ learn ถูกไหม share and learn ถูกไหมลูก ไม่ใช่ learn ตรงนี้มันมาจากไหน ก็บอกแล้วมันอยู่หน้า and หลัง and ต้องเหมือนกันมาจาก create เห็นไหมลูก เหมือนกัน create กับ learn share สิ่งหนึ่งร่วมกันคือ share to ข้างหน้า เห็นไหม share to ตรงนี้ข้างหน้า to create memory and to learn from experience ทำไมถึงข้างหลังถึงไม่ใช้ to ลด redundancy redundancy ตรงนี้แปลว่าความฟุ่มเฟือย ความฟุ่มเฟือย redundancy ภาษาที่ฟุ่มเฟือยเขาจะเรียกว่าภาษาที่มัน redundant โอเคไหมอ่ะนะต่อไปนะ เมื่ออันนี้ได้แล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่ผิดเนาะ learn ก็ไม่ผิด อ่ะhave shown ก็ไม่ผิดเนาะอ่ะทำตัวแดง have shown ก็ไม่ผิด themselves ได้แสดงให้ตัวเองเนี่ยทำไมให้เห็นว่าได้แสดงตัวเองออกมาให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้เห็นว่า capable มีความสามารถในการที่จะ understand ในการที่จะเข้าใจเข้าใจอะไรลูก that ว่า others ผู้อื่น can have thought different from their own สามารถที่จะมีความคิดที่แตกต่างจากตัวเองได้ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมนุษย์และสัตว์มีสิ่งเหมือนกันคือมีความทรงจำแล้วก็รู้สามารถที่จะจดจำสิ่งที่ตัวเองประสบพบผ่านมาได้ แต่ที่ต่างกัน มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ต่าง มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถที่จะเข้าใจว่าคนอื่นๆ มีความคิดที่แตกต่างกับตัวเอง ก็คือหมายความว่าสัตว์มันอาจจะทำไมมันอาจจะมีความมันอาจจะคิดว่าเออไอตัวนี้มันก็คงคิดเหมือนฉันไอตัวนี้มันก็คงคิดเหมือนฉันนึกออกไหม โอเค เพราะนั้นเราตัด redundancy ออก ตัวนี้อ่ะตัวที่มันไม่ถูกคืออันนี้แหละ มันเหลือตรงนี้ตัวเดียวแล้วว่ายังไงมันก็ต้องไม่ถูกอยู่แล้วถูกไหม จริงๆ ถ้าเป็นข้อสอบ SAT เนี่ยนะเขาจะให้ตัวสุดท้ายมาอันหนึ่งแล้วเขาจะเขียนว่า no error ก็คือไม่มีข้อผิด และเขาก็ขีดเส้นใต้เป็นข้อ E ให้เราอ้าวแต่เราไม่เอานะครูคัดมาให้แล้วครูกลัวนักเรียนเครียดนะจ๊ะดู capable to understand ไม่ได้ ตามหลักแล้วเราจะต้องจดจำเรื่อง collocation collocation ภาษาไทยภาษาอังกฤษก่อน collo collocation ภาษาไทยนะ ภาษาไทยเราเรียกมันว่าคำปรากฏร่วม ปรากฏน่าจะเป็นดอชดา ปรากฏร่วมนะมันจะแปลว่าคำปรากฏร่วม อย่างเช่นคำว่าgo อย่างเงี้ย go อย่างเงี้ย มันจะต้องตามด้วย home ไม่ใช่ go to home เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาเรียกว่าคำปรากฏร่วมมันมีหลากหลายชนิดแต่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆก่อนนะลูกนะ ทีนี้ใน capable มันตามด้วย to ไม่ได้ มันต้อง capable มันต้องตามด้วย of ลูก capable of และก็ต้องเมื่อวางหลัง of ปุ๊บเนี่ย understand ซึ่งเป็น verb เนี่ย มันก็จะต้องเปลี่ยนหน้าที่ของมัน ซึ่งจากเดิมเป็น verb จะต้องเปลี่ยนหน้าที่อะไรลูก เมื่อตามหลัง of of เป็น preposition หลัง preposition จะต้องเป็นคำนาม เอ๊ะ เราจะเอา understand มาทำให้เป็นคำนามได้ไง ง่ายมากเลย ใส่แต่งตัวให้มันใช่ไหมเออ ให้มันกลายจาก verb เป็น noun ง่ายๆ ทำให้มันเป็น gerund ซะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เอาออก เราไม่เอาออก เราเอาออกก่อน ทำงี้ก่อน ฆ่าทิ้ง แล้วเราแก้เป็น capable ต้องตามด้วย of ถูกไหมเพราะนั้นหลัง of ต้องตามด้วย gerund ถูกไหมเอา understand มาทำเป็น gerund ทำไง เอามาทำเป็น ing ซะ understanding capable of understanding that others can have thought different from their own โอเคไหมง่ายๆ ไม่ยากเลย ตอนนี้ยอดวิวน้อยเวอร์ เพราะว่าอะไร ยังไอ้นี่ไงจ๊ะ ยังไปเที่ยวกันอยู่ ยังระเริง ยังหลงระเริงอยู่ ยังไม่อ่านหนังสือหนังหานะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นๆเขาติดนู่นนี่นั่น แล้วจะมาร้องไอ้วันที่ตัวเองไม่มีที่เรียนไม่ได้นะจ๊ะครูเห็นออกล่ากันทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวเอาไว้2ข้อ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะจ๊ะ